นี่เลยหน้าตา ต้มแซ่บน้ำใสนะคะทุกคน เปรี้ยวจี๊ด เผ็ดจ๊าด เห็นน้ำใสๆอย่างเงี้ย เพราะว่าพริกมันเผ็ดมากเลย เป็นกับแกล้มนะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่เป็นต้มแซ่บ ไม่ใช่เป็นต้มมัน ต้มอะไรนะเขาเรียก อันนี้เป็นต้มแซ่บนะคะ ที่ยายาเรียก มันไม่ใช่อันต้มอันซุปเปอร์นะคะ ถ้าต้มซุปเปอร์จะเอ็นออกไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน มันคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่ามันทำไปคนละแบบจ้ะ มาจ้า มากินกันสดร้อนๆเลย อร่อยอร่อยแซ่บๆ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดอันต้มแซ่บขาไก่นะจ้ะ ต้มไว้แล้ว ต้มแต่มันต่างหาก แล้วเราก็สิมาปรุง ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็จะปรุงข้างนอกเอา ปรุงผงชูรสด้วยจ้ะเนี่ย ส่วนพริกเราก็ตำโขลกแล้วก็เอาลงไปเลยจ้ะ โขลกพริกกระเทียมหยังซี้นะจ้ะ โขลกปรุงลงไป เพราะว่าเราจะบ่ใส่ไปนั่น ไปพร้อมกันกับไก่ น้ำใสนะคะ ต้มแซ่บขาไก่ น้ำใส บีบบักนาวใส่รสจัดๆแล้วจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ใส่มะนาวเปรี้ยวๆจี๊ดๆเลยนะจ๊ะทุกคน ใส่พริกผงลงไปนำจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ มันจั่งสิมีสีสันแหน่ พริกผง ปิดไฟเลยจ้ะ เพราะว่าขาไก่เฮาต้มสุกแล้วเนาะ แล้วก็ต้นหอมลงไปเนาะจ้ะ มันจะแซ่บบ่ทุกคน ต้มขาไก่เปรี้ยวจี๊ดๆ กับแกล้ม ต้มแซ่บขาไก่ รสจัดจ้าน น้ำปลา อร่อย อร่อย อร่อยมาก ต้มแซ่บขาไก่นะคะ เติมมะนาวลงไป เติมน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อกี้น้ำตาลนะ นิดหนึ่ง แซ่บ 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 ทีนี้เราก็จะตักเลยนะ ตักใส่ถ้วยเลยนะ หาทัพพีหาหม้อก่อน เป็นกับแกล้มอย่างดีนะคะทุกคน เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลย รสแซ่บน้ำใส ต้มขาไก่ ต้มแซ่บน้ำใสเลยนะ นี่เลย ต้มแซ๊บขาไก่ ไม่ใช่แบบจะเป็นซุปเปอร์อะไรประมาณนั้นนะทุกคน อันนี้มันต้มแซ่บนะ เรียกนะ ต้มแซ่บ ไม่ใช่ต้มซุปเปอร์นะ ต้มแซ่บ นี่เลยค่ะ เปรี้ยวจี๊ดเลยนะ เผ็ดมากเลย พริกก็เผ็ด เห็นน้ำใสๆ อย่างเงี้ย หอมมะนาว